เฮียออสงวดนี้ให้ เก้าหนึ่งสี่ กับ สามสี่ ครับ งวดที่แล้วเฮียให้ หนึ่งห้า เข้าล่างนะครับ แอดน้องแป้ง สามตัวให้ แปดหนึ่งหก ห้าหนึ่งแปด ห้าแปดสาม สองตัวมี หนึ่งหก หนึ่งแปด และ แปดสาม ครับ คู่มือเสี่ยงโชค งวดนี้ให้ สามศูนย์สี่ หกเก้าแปด จับชุด สามตัวได้ ยี่สิบ ชุด มี สามสี่แปด สามศูนย์หก สามหกเก้า สามเก้าแปด สามหกแปด สามสี่เก้า สามสี่หก สามศูนย์สี่ สามศูนย์เก้า สามศูนย์แปด สี่หกเก้า สี่เก้าแปด สี่หกแปด หกเก้าแปด ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เก้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกแปด และ ศูนย์เก้าแปด ครับ จับคู่สองตัวได้ สิบห้า ชุด มี ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สามศูนย์ สามสี่ สามหก สี่แปด หกแปด สามเก้า สามแปด หกเก้า สี่หก เก้าแปด และ สี่เก้า ครับ งวดที่แล้วคู่มือเสี่ยงโชคให้ หนึ่งศูนย์หก กับ หนึ่งห้า เข้าบนล่างนะครับ กองสลากพัดให้วิ่งล่าง ห้า สองตัวมี ห้าสาม กับ สามห้า ครับ ยอดกฐินกองสลากนะครับ งวดนี้ ห้าแปดศูนย์ สามหกเจ็ด และ สามสาม ครับ ฉบับแรกให้ล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง และ สองศูนย์ ฉบับที่สองให้ เจ็ดศูนย์ กับ เจ็ดสอง ครับ หวยชุมแพชุดรวยรวย บนให้ สองแปด กับ สามหก ครับ ล่างให้ สามเจ็ด กับ สองเจ็ด อาจารย์โกยบ้านไร่ บนให้วิ่ง สาม กับ แปด ล่างให้วิ่ง สอง กับ หนึ่ง บนมี สองเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดแปด ศูนย์สาม หนึ่งสาม สี่สาม เจ็ดสาม ศูนย์แปด หนึ่งแปด หกแปด และ เจ็ดแปด บนเน้น ศูนย์สาม ศูนย์แปด เจ็ดสาม และ เจ็ดแปด ล่างให้ สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง สามสอง ห้าสอง หกสอง และ แปดสอง ล่างเน้น สามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหนึ่ง และ แปดสอง ครับ งวดที่แล้วอาจารย์โกยให้ หนึ่งห้า เข้าล่างนะครับ แอดคนตัดคน คนตัดเซียน สองตัวให้ สองสอง สามสอง เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม ครับ แอดโยคุดบนล่างให้ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม ครับ ชุดสรุปบนชายกรู งวดนี้ให้ สองสาม สองศูนย์ สองห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดศูนย์ แปดสาม และ แปดห้า ครับ เลขออกวันอังคารย้อนหลัง ยี่สิบ งวด สามตัวมี เก้าหกเจ็ด หกแปดหก ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าหนึ่งห้า เก้าศูนย์ห้า เก้าเก้าสี่ ห้าแปดสาม ห้าหนึ่งเก้า สามศูนย์แปด เจ็ดหกหนึ่ง สี่สองสอง แปดเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด หกศูนย์สาม เก้าเจ็ดสอง สามสามหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด สี่สามแปด และหกห้าหกครับ ชุดสองตัวมี ศูนย์หกเก้าแปด หกสี่ เก้าสาม ศูนย์เจ็ด แปดสี่ สามศูนย์ สามหก ห้าเก้า ห้าสาม สามห้า สามสาม ห้าเจ็ด สี่ห้า หนึ่งเก้า สี่สอง สองห้า สามเก้า แปดหก และสองสามครับ งวดที่แล้วหวยออกวันอาทิตย์ มีหนึ่งห้าเข้าร่างนะครับ ควายนำโชคบนล่างสองตัวให้ สามศูนย์ สามสี่ สามหก สามเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ และศูนย์ห้าครับ มิสเตอร์บอลฉบับนี้ให้ เจ็ดศูนย์สี่ หกศูนย์สี่ หกหนึ่งสี่ หกศูนย์สาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งสี่ และหนึ่งศูนย์สี่ สองตัวมี ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เก้าสาม เก้าสี่ หนึ่งสี่ และเก้าห้าครับ แอดเหนือบนงวดนี้มี ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สามแปด สามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า สามห้าเก้า สามแปด ศูนย์แปด สามเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า และห้าเก้า ล่างให้ เจ็ดสาม เจ็ดสอง ศูนย์สาม ศูนย์สอง ห้าสาม และห้าสองครับ งวดที่แล้วแอดเหนือให้หนึ่งห้าเข้าล่างนะครับ แท้แอดเอดาวเหนือ บนให้วิ่งหนึ่ง ล่างให้วิ่งเจ็ดนะครับ บนให้แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหก ห้าหนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งหก และหนึ่งแปด ล่างให้เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ และเจ็ดหนึ่งครับ เจนุกงวดนี้ให้เด่นห้า งวดนี้ให้หนึ่งเจ็ดห้า ห้าเก้า ห้าหก ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง และห้าสอง เน้นหนักๆห้าสองกับห้าเก้านะครับ แอดจิรพัฒน์งวดนี้สามตัวมี เก้าศูนย์แปด สี่ห้าหก และสี่ห้าห้า สองตัวให้ห้าห้า เก้าศูนย์ ศูนย์แปด ห้าหก ห้าสี่ แปดห้า แปดสี่ และแปดหกครับ คนไทยบ้านงวดนี้มี หกสามเก้า เจ็ดสามเก้า สามเก้า สามหก หกเก้า สามห้า และแปดสามครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้เด่นศูนย์ งวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ให้ ห้าศูนย์แปด ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์เก้า ครับ มังกรทะยานฟ้า สามตัวให้ หกสี่หนึ่ง หกสี่สอง หกสี่สาม หกห้าสาม หกห้าแปด หกเก้าสาม หกเก้าแปด แปดสี่ห้า และ แปดสี่เจ็ด ครับ สองตัวมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ห้าสอง เก้าสอง ศูนย์สาม และ แปดห้า ครับ คนชอบซื้อหวยฉบับสองให้ หกสอง เจ็ดสอง สามห้า สามสอง สามแปด และ ศูนย์แปด ครับ ฉบับนี้แอดให้ ห้าสอง สองห้า สี่ห้า หกห้า หนึ่งสอง และ เก้าเก้า นะครับ หวยออกย้อนหลัง หนึ่ง พฤศจิกายน ย้อนหลัง ยี่สิบ งวดนะครับ สามตัวมี สี่เก้าแปด สี่สามแปด เก้าหกหก ห้าเจ็ดเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์สองแปด หนึ่งสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ หกศูนย์แปด ศูนย์สามเจ็ด สองหนึ่งหนึ่ง สี่สามแปด เจ็ดสองหก แปดสี่ศูนย์ สามเจ็ดห้า และ สี่ศูนย์สี่ ครับ สองตัวมี สองห้า สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด แปดห้า สี่ศูนย์ สองสาม เก้าห้า ห้าเก้า สี่เจ็ด เก้าแปด ห้าสี่ ห้าแปด เจ็ดหก แปดหก สี่เจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้า สองห้า และ แปดแปด ครับ งวดที่แล้วหวยออกย้อนหลัง
สิบหก ตุลา
มี หนึ่งห้า กับ ศูนย์หก เข้าล่างบนนะครับ แอดกลมบนให้วิ่ง สาม ครับ สองตัวมี ศูนย์สาม เก้าสาม หกสาม และ ห้าสาม ครับ ชุดสรุปแอดกลมมี เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด และ เจ็ดสาม ครับ แอดบอกใครไม่ชอบชุดสรุปก็ให้เล่น หก ชุดเต็มเลยครับ สุดท้ายนะครับ ชุดเด่นคลิปนี้มี สามสี่แปด สามหกเก้า สามศูนย์หก สามศูนย์แปด แปดสี่ศูนย์ สามศูนย์ เจ็ดศูนย์ สองเจ็ด และ ห้าสอง เด่น สาม นะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อหวยบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ด และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ